ต้องมาแล้วค่ะ ตีพ่อแม่ลูก ก่อนอื่นรูปโปรไฟล์ก็ต้องเป็นพ่อแม่ลูกก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
あ、また流れ星。
อำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งจันทรา ทรงสำแดงเลยค่ะณบัดนี้ เฮ้ นอมาค่ะพร้อมเวอร์พร้อมไปปราบเหล่ามารร้ายดูสิซีซั่นนี้มารร้ายมีตัวอะไรบ้าง นี่ค่ะปีศาจของเล่นทางขวาปีศาจต้นไม้และตรงกลางผู้ควบคุมปีศาจพร้อมปราบค่ะ
ราบศัตรู
อาเซนะแกใหม่อี อย่ามาตีปราสาทจันทรา
今すぐ行くわ。
อามาสีกัว โอ้เกาะแตกเลย โอ้ปีศาจของเล่นปีศาจต้นไม้โอ๊ยปีศาจต้นไม้ไอ้ปีศาจต้นไม้มันถ่ายฉันช่วยด้วยไอ้ถ้าผัวขาผัวขาอีโลช่วยกูหน่อยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเดี๋ยวกูตีปกตินะ
私は諦めない。全て元通りにしてみせる。許せない。
ตีปกติ ผัวเก่งมากครับผัวตีปกติตีปกติไปไหนคะนี่แน่ รวยมากค่ะ มาถึงก็เอาเลย บัฟฟ้าบัฟฟ้า บัฟฟ้าแล้วบัฟฟ้า เอาลูกเอาไหมเอาลูกไม่เอาไม่เอานะโอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปีศาจของเล่นมาปีศาจของเล่น
私は諦めない。この戦いに勝ち残るしかない。
ปีศาจของเล่นแข่งอยู่ปีศาจของเล่นแข่งอยู่ตายไปซะปีศาจของเล่นตายไปซะปีศาจของเล่นอุ้ยปีศาจต้นไม้มันไถอ่ะลูกสาวแม่ลูกสาว โอ๊ย
Ally has been defeated.
เดี๋ยว มันกำลังลากงอกอยู่แป๊บนึงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว อ๋อลูกสาวกูไปไหนอะลูกสาวตายอยู่เหรอ จะโดนแย่งไหมอะผัวขาดโดนแย่งกับผัว เร็ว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 โอ๊ยโอ๊ยผัวปีศาจต้นไม้มันมาไอ้หมอกล้ากี้ไอ้ไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยลูกสาวช่วยแม่ด้วยลูกสาวลูกสาวช่วยแม่ก่อนโอ้ย
Ultimate.
นี่แน่อุ้ย
諦めるわけにはいかない。
นี่แน่แน่หลบอีกว้าวปีศาจของเล่นกระโดด นี่แน่พลังจูบคริสตัลจันทรา เอ้ยหย่อยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยหัวขาเนี่ยหัว
Have been defeated.
หย่อย ลูกสาว อย่าลูกสาวคุณจะตายลูกสาวอย่าออกไปลูกสาวระวังอุ้ยลูกสาวตันสวยลูกสาวเลิศ
Your team has destroyed
อ้าวลูกสาวกูตาย ปีศาจต้นไม้นี่เป็นร้ายนะ ปีศาจต้นไม้นี่นะตายซะโอ้อย่าเข้ามาแช่นะ แกจะได้เป็นต้นไม้แช่แข็ง นั่นปีศาจต้นไม้ปีศาจต้นไม้
諦めるわけにはいかない。
นะเอาของกันนะคะ
なんとかしないと。
เจาะไปเลยแรงดี
許せない。
อยู่ไม่เสียได้ จะตายแล้วเหรอ
諦めるわけにはいかない。
ตีคีบก่อนตีคีบก่อน
私も行くわ。
ช่วยแม่หน่อยลูก ไว้เปลี่ยนต้นไม้มาโอ้ยย้อยโอ้ย
不思議な場所だわ。
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยแช่แข็งเลยค่ะพลังจูบคริสตัลจันไอ้
You have been defeated.
อีปีศาจต้นไม้นี่มันร้ายกาจจริงเลยอ่ะ ผัวลดมากค่ะผัวจัดการมันผัวจัดการมันจัดการมันผัวขาว้ายไอ้อย่าทำลูกกูโอ้ยอีนี่มาตบหน้าลูกฉัน
Double kill. 今すぐ行くわ。許せない。
ขอบฟ้าค่ะพลังจูบคริสตัลจันทรา
仲間を失うのは嫌だから。
มีคนเดี๋ยวมีคนถามทำไมต้องชื่อพลังนี้อ๋อแปลมาจากภาษาอังกฤษค่ะ
許せない。
ยีก็โดดหลบทันนี่แหละแช่แข็งได้ตายซะเลิศมาก
諦めるわけにはいかない。
ตายไปซะจะปีศาจร้ายนี่ไงเหลือแกแล้วล่ะเนื้อหนังผู้คุมปีศาจริอาจ
行くわ。
อีกก็วะ ตีป้อมมาสิเต้ ตีป้อมมาสิเต้
この戦いに勝ち残るしかない。
เอาเลยตีป้อมมามันจะเกิดแล้ววะ ได้ไหมคือมันเกิดแล้ววะ มันเกิดมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วปีศาจต้นไม้มาแล้ว
私は諦めない。
อย่าเข้ามาฉันแช่นะ
許せない。
เซเลอร์มูนแช่แข็งไว้อีหอยขโมยพลังอีเมอร์คิวรีมาฉันงงมากเวอร์
にしてみせる。
อย่านะอ้าวฉันเป็นหมูฉันก็แช่แข็งว้ามันกระโดดมันกระโดดอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน นี่เนี่ยว้าย
諦めるわけにはいかない。
ไอ้
私は諦めない。
หน่อยเนี่ยจะมาตบหน้าฉันเหรออีปีศาจต้นไม้ เป็นต้นไม้หรือเป็นนักวอลเลย์บอลคะตบเก่งจริง
許せない。
อยู่นะแซ่ใด ออกตัดมือมาก่อนเลยค่ะ นี่แน่
すべて元通りにしてみせる。
ตายไปซะ พลังมนต์จบคริสตัลจันทรา นี่ตบหน้าฉันทำไม ฮะตบหน้าฉันทำไม โอ้โอ้โอ้ปอมตีปอมตีจบเลยจบจบจบเลย นี่อาจจะมาตบหน้าฉันนะเป็นปีศาจโอ๊ยโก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 ยแช่แข็งก่อนค่ะอ้าว
諦めるわけにはいかない。
และแล้วเราก็สามารถปราบปีศาจได้สำเร็จ ตาเดียวไม่พอต้องไปต่อตาสอง แก๊ง Sailor Moon แน่นอนค่ะพ่อแม่ลูกเขาจะมาปราบเหล่ามารร้ายหล่อนคือนางมารร้ายนะคะ
みんなはどこなの？
นางปีศาจกระสือ <laughs> เราเจออะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยวโผล่หน้าไปดูปีศาจสินั่นปีศาจผีเสื้อ
諦めるわけにはいかない。
ปีศาจกระสือแล้วก็ผัวปลอม
すべて元通りにしてみせる。
หน่อยแน่มันแปลงร่างเป็นผัวฉันว่ะ
私は諦めない。
นี่แน่แก เฮ้ยอีปีศาจผีเสื้อโดนแช่แข็งไป นี่ปีศาจผีเสื้ออ้อไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้งฉันไม่ใช่เกอร์ลี่เบอร์รี่ ฉันไม่สนไว้แล้วใจอยู่ข้างเธอ
เด้ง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 อยู่ข้างหน้าสั่นไหวเราใจอยู่ข้างเธอ
ปีศาจผีอุ้ยปีศาจผีเสื้อจะตายแล้วว่ะผัวคะปีศาจผีเสื้อจะตายแล้วค่ะจัดการมันทีค่ะได้ไหมคะ
諦めるわけにはいかない。
นี่เนี่ยปีศาจกระสือ
なんてひどいことを。
ลูกกูไปไหนเนี่ยฮะ อ๋อลูกกลับวังกำลังกลับมานี่ปีศาจผีเสื้ออ๋อผัวปลอมมันตีฉัน แกจะกล้ามากนะแปลงร่างมันผัวฉันเนี่ย นี่แน่ปีศาจกระสือ
許せない。
มานาจะหมดว่ะ เติมมานาก่อนนะคะกระเทย มีนะกุแกกุเต
諦めるわけにはいかない。
อามีนะอ๋อมีนาโดนยกพลังมนต์ปัจโจกจันทาโจกจันทา อุ้ย
許せない。
รีอาจะใช้ปีศาจผีเสื้อ ลายพลังไม่รู้เรื่องเลยอุ้ยผัวรถ ผัวรถ
不思議な場所だわ。
ผัวสวยมากค่ะผัวสวยมากกรีดอายไลเนอร์ช่ำ
諦めるわけにはいかない。
<laughs> เอ๋
行くわ。
อีกัว ผัวว่ะ มีนะ
許せない。
อามาเต
みんなはどこなの？
อิเซมากิ มนจบโอ๊ยฉันไล่พลังไปตรงนี้วะเนี่ย
諦めるわけにはいかない。すべて元通りにしてみせる。
อามากิกูกูกิกิ นี่นะ
許せない。
แช่แข็งอุ้ยดีอาจหนีได้ นี่นะปีศาจผีเสื้อ
諦めるわけにはいかない。
อ้อยอ้อยอ้อย ตัดฮิวก่อนค่ะตัดฮิวปีศาจกระสือค่ะ
私は諦めない。
นี่นะ แช่แข็งแน่กระโดดหลบเก่งนะคะ ไม่โดนเลยโง่จริงฉัน โอ้ยเกาะหายเลยนี่นะปีศาจกระสือ ผัวเราลดมากค่ะ มีผัวดีเป็นสีกระชาติ
許せない。この戦いに勝ち残るしかない。
อยากได้ปลาฟ้าผัวค่ะอยากได้ปลาฟ้าค่ะผัว หนูขอได้ไหมคะผัวค่ะมานาหมดค่ะนี่นะขอค่ะขอบคุณค่ะ
私に力を。
นี่อุ้ยตายหาไม่โดน <laughs> โง่โง่โง่ มีความโง่นิดหนึ่ง เข้ามาแช่นะยะ
不思議な場所だわ。
ชี้ไม่น่าจะโอ๊ยอีนี่
全て元通りにしてみせる。
มนจบ จันทรา
สุดท้าย
รีอาดนะคะ รีอาดนะคะนักปีศาจผีเสื้อ นี่นะ
許せない。
อ้าวทำไมผัวได้ โน่ผัวลาชนะฮะชิวสับปล่อยพลังเต็มที่เลยชูเต็มที่ รีบเร็วรีบรีบรีบ ตอนนี้อีผัวป้อมนี่แน่โอ้ป้อมตีกูป้อมตีกู
私は諦めない。
ตีป้อมเลยตีป้อม โอ้ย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 พี่ใส่ผีเสื้อมาหน่อยเนี่ยมันจบกันค่ะ ลิอาดนะคะหล่อนปล่อยฉันก็ปล่อยเอาซิป้อมแตกไปแล้วค่ะลาก่อยปีศาจผีเสื้อ
私の名は
หัวได้ว่ะ
タキシード仮面。
หัวเลิศนะคะอุ้ยหล่อมากหล่อมาก จบค่ะ